เมนูวันนี้เต้าหู้ไข่ชุบแป้งทอด ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมแป้งกันก่อนเลย เทแป้งทอดกรอบลงในภาชนะ ผสมน้ำและตีให้เข้ากัน เติมเครื่องปรุงรสได้ตามชอบ เตรียมเกล็ดขนมปังเทลงในชาม ตั้งกระทะใส่น้ำมันใช้ไฟกลาง นำเต้าหู้มาชุบแป้ง จากนำมาชุบเกล็ดขนมปัง คลุกเคล้าให้ทั่วทั้งก้อน พอน้ำมันร้อนก็นำเต้าหู้ที่ชุบแป้งและเกล็ดขนมปังแล้วลงทอดได้เลยค่ะ ทอดจนสีเหลืองทอง พลิกให้สุกทั่วตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน แค่นี้ก็ได้เต้าหู้ชุบแป้งทอดกรอบๆแล้วกินคู่กับน้ำจิ้มไก่หรือซอสพริก อร่อยมาก ถ้าชอบเมนูง่ายๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ